CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับที่ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันตองอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารวบรวม สิบแผนที่เป็นกลางรุกหนึ่งตัวในสัปดาห์นี้นะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ มีคนขอเข้ามาครับอยากได้ AMF หนึ่ง ตัวก่อนจะอัปเดตนะครับพี่น้องซึ่งก็จะรวบรวมทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้งหน้า สาม หน้าคู่ที่มี AMF หนึ่ง ตัวหรือจะเป็นหน้าเดี่ยวที่มี มิดฟิลด์ตัวรุก AMF หนึ่ง ตัวนะครับเดี๋ยวจะรวบรวมจบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับคลิปนี้ขอสัก หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเพชรบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเพชรบาย by จันตองสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเพชรบาย by จันตองมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดู AMF หนึ่ง ตัวนะครับว่ามีทีมไหนน่าสนใจกันบ้างไปแบบเกียร์หมาเลยครับพี่น้องโอเคนะครับคลิปนี้อาจจะลงดึกหน่อยนะครับมีคนเข้ามาจันต้องจัดให้นะครับไปดูหมวด ซี หนึ่ง อ่า ซี หนึ่ง สาม สอง ครับซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบ Original ทั้งหมดเลยแต่ตรงกลางจะเป็น CMF Center Midfield นะครับตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับลาแผนหนึ่งเก้าหกกดไปที่สโมสร ไปที่ Setting ไปที่เบติครับ ทีนี้ครับให้พวกเราเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหาลีกสวิตครับ เลือกที่สโมสรที่หกนะครับก็คือลูเซน บี ดับเบิลยู ลาแผนหนึ่งเก้าหกกด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง ไอ้ตัวนี้กลางรุกหนึ่งตัวหน้าคู่นะครับความแปลกประหลาดของแผนนี้ก็คือ CMF หนึ่ง ตัวเอาไว้นะครับพี่น้องลาแผนหนึ่งเก้าหกนะครับ โอเคไปดูหน้าคู่ AMF หนึ่ง ตัวนะครับแต่จะเป็นกลางรับสองตัวเทคนิคตรงนี้เป็น long ball counter นะครับลาแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสี่กดไปที่สโมสรไปที่ setting ไปที่เบติครับ โอเคนะครับให้พวกเราเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหานะครับ ลีกตุรกีครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่ สิบสี่ ก็คือไอ้ตัวนี้เลยนะครับลงท้ายด้วย เอส เค ลาแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสี่กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้นะครับกด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับเป็นหลังห้ากลางรุกหนึ่งหน้าคู่เซฟสองตัวจะเป็นกลางรับสองตัวแบบนี้นะครับ long ball counter ลาแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ครับพี่น้องดูที่นี้ครับเป็นหลังสามหน้าคู่กลางรับฝั่งขวาสุดแล้วก็ AMF หนึ่ง ตัวนะครับตัวนี้เป็นเอาไวลาแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบหกไปที่ สโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหาลีกตุรกีครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่ สิบหก ก็คือลงท้ายด้วย เอฟ เค ตัวนี้นะครับรหัสแผน หนึ่ง สิบสี่ สิบหก กด done ไป back กลับขอไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น สาม สอง สาม สอง นะครับ หลังสามกลางรับ หนึ่ง กลางรุก หนึ่ง ตัว ซี เอฟ สอง ตัวเอาไว้รหัสแผน หนึ่ง สิบสี่ สิบหก ครับ ไปดูโหมด สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่กลางแน่นๆนะครับ ซึ่งก็จะมีกลางรับ หนึ่ง ตัว กลางรุก หนึ่ง ตัวเหมือนกันครับเทคนิคตัวนี้เป็น Quick Counter รหัสแผน หนึ่ง สี่ สิบสี่ ก็ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคครับให้พวกเราเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลีกอังกฤษครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรเวสต์แฮมนะครับรหัสแผน หนึ่ง สี่ สิบสี่ กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปนะครับก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง กลางรุกหนึ่งตัวหน้าเดียวกลางโคตรแน่นมีการรับ หนึ่ง ตัวด้วยนะครับเทคนิคตรงนี้เป็น Quick Counter รหัสแผน หนึ่ง สิบสี่ อ่าหนึ่ง สี่ สิบสี่สโมสรเวสต์แฮม อาร์ บี ครับ ไปดูหน้า สาม กลางรุก หนึ่ง ตัวนะครับหลัง สาม แผนนี้มาใหม่สัปดาห์นี้เลยนะครับเป็นหน้า สาม น่าสนใจเลยทีเดียวครับ แล้วก็แนะนำตั้ง deep line กลางรับนะครับบอกเลยว่าสุดๆครับแผนนี้เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคเป็น position game นะครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเก้าไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ทีนี้นะครับให้พวกเราเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหา ลีกอิตาลีดิวิชั่นสองครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรรองสุดท้ายนะครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเก้า กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้นะครับก็กด default ไปก็จะเป็น สาม สาม หนึ่ง สาม นะครับเป็นหลังสามกลางแน่นๆนะครับสองข้างเป็น ซี เอฟ Stay Field กลางรับ หนึ่ง ตัวหน้า สาม ทาง ซี เอฟ หนึ่ง ตัวกลางรุก หนึ่ง นะครับเทคนิคตัวนี้เป็น position game รหัสแผน หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเก้า ครับ มาดูหลังหลัง สาม หน้าคู่ AMF หนึ่ง ตัวแล้วก็จะเป็น กลางรับ สอง ตัวปีก สอง ข้าง เทคนิคตัวนี้เป็น position game นะครับรหัสแผน หนึ่ง หก หกไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ทีนี้พวกเราเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับตามหาลีกเบลเยียม ทีนี้เลือกที่สโมสรที่ หก ครับรหัสแผน หนึ่ง หก หก กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น สาม สอง สาม สอง ความพิเศษของแผนนี้นะครับจะเป็นหลัง สาม กลางรับ สอง ตัว ปีก สอง ข้าง ซี เอฟ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าต่ำนะครับ เทคนิคตัวนี้เป็น position game รหัสแผน หนึ่ง หก หก ครับ โอเคนะครับไปดูหมวด สี่ สอง สาม หนึ่ง กลางรุก หนึ่ง แล้วก็จะเป็นการรับฝั่งขวานะครับฝั่งซ้าย เป็น ซี เอฟ เทคนิคตัวนี้เป็น long ball counter รหัสแผน สอง ห้า ยี่ สองก็ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ทีนี้ตามหานะครับทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินา ข้างล่างเลยนะครับสโมสร ลงท้ายด้วย เอ บี นะครับรหัสแผน สอง ห้า ยี่ สองกด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง การรับฝั่งขวาสุดฝั่งซ้าย ซี เอฟ นะครับแล้วก็กลางรุก หนึ่ง โอเคแผนนี้ก็เป็นแผน meta ที่ ปีกถ่างแล้วก็กลางถ่างนะครับ เทคนิคตัวนี้เป็น long ball counter รหัสแผน สองห้า ยี่สิบสอง ครับ หรือตัวนี้ครับยืนแบบนี้นะครับ ฝั่งขวากลางรับฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลแล้วก็จะเป็นหน้าต่ำหนึ่งตัว เทคนิคเป็นเอาไว้นะครับรหัสแผน สองสามเจ็ด กูไปที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาครับทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกบราซิล ก็เลือกที่สโมสรที่ เจ็ด นะครับลงท้ายด้วย พี วี นะครับรหัสแผนสองสามเจ็ดกด done ไป back กลับ ขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง การลุกหนึ่งการรับ หนึ่ง ตัวฝั่งซ้าย center field แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าต่ำนะครับ เทคนิคตัวนี้เป็นเอาไว้หลักแผน สอง สาม เจ็ด ครับ มาดูปีกหุบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกัน quick counter ถ้าใครตามหาอยู่นะครับแนะนำทีมชาตินี้นะครับรหัสแผน ห้า สอง ห้า ศูนย์ กดไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปแอฟริกาแล้วก็เลือกที่ National ครับ ข้างล่างสุดครับทีมชาติบอตสวานานะครับรหัสแผนสองอ่าห้า สอง ห้า ศูนย์นะครับกด done ไป back กลับ กดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง การรับสองตัวการลุกหนึ่งหน้าเดี่ยว ซี เอฟ นะครับทีนี้เป็น Quick Counter รหัสแผน ห้า สอง ห้า ศูนย์ ทีมชาติบอตสวานาครับไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นการรับ หนึ่ง ตัวปีกทางการฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ โอเคตัวตัวนี้เป็น Quick Counter นะครับรหัสแผน หนึ่ง สิบ เจ็ดสิบเก้าก็ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ National ครับ แล้วก็เลือกที่ทีมชาติที่ สิบเก้านะครับนะครับ เลื่อนลงมานะครับคือเวลครับรหัสแผน หนึ่ง สิบ เจ็ดสิบเก้า กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้นะครับกด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง การรับสองตัวการรับฝั่งขวานะครับฝั่งซ้าย center field แล้วก็กลางรุกหนึ่ง เซฟหนึ่งตัว ที่ตัวนี้เป็น Quick Counter นะครับรหัสแผน หนึ่ง สิบ เจ็ดสิบเก้า ทีมชาติเวลครับ ไปดู สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ ที่กลางรุกหนึ่งตัวกลางเรียงกันกลางรับหนึ่งหน้าคู่ long ball counter รหัสแผน สี่ หกสิบ กูไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหานะครับเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ เอ เอฟ ซี Champions League Elite แล้วก็เลือกที่ทีมสโมสรเซี่ยงไฮ้เซินหัว เอฟ ซี รหัสแผน สี่ หกสิบกด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับกลางรุกหนึ่งกลางรับหนึ่งหน้าคู่ ซี เอฟ สอง ตัวที่ทีนี้เป็น long ball counter รหัสแผน สี่ หกสิบสโมสรเซี่ยงไฮ้เซินหัว เอ เอฟ ซี ครับ ไปดู สี่ สาม หนึ่ง สอง แบบ Original นะครับเป็น Quick Counter กลางรุกหนึ่ง อ่ารหัสแผนตัวนี้ หนึ่ง หก สาม ครับก็ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ตัวนี้ตามหาครับทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีก อ่าตัวนี้นะครับเบลเยียม เลือกที่สโมสรบุ๊กจีซัดนะครับรหัสแผน หนึ่ง หก สาม โอเคกด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ การรับหนึ่งหน้าคู่กลางรุกหนึ่งตัวเทคนิคตัวนี้เป็น Quick Counter รหัสแผน หนึ่ง หก สาม ครับจัดไป ไปดูหมวด สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับซึ่งหน้าคู่ฝั่งซ้าย ซี เอฟ ฝั่งขวา ก็จะเป็นหน้าต่ำ Quick Counter รหัสแผน สอง ห้า สิบเอ็ด ก็ไปที่สโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ทีนี้ตามหาทวีปเซาท์อเมริกาครับแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินา แล้วก็เลือกที่สโมสร ที่ สิบเอ็ด นะครับรหัสแผน สอง ห้า สิบเอ็ด กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง หลังสี่กลางรับหนึ่งนะครับปีก สอง ข้าง ฝั่งซ้าย ซี เอฟ ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำเทคนิคตัวนี้เป็น position game แล้วก็ quick counter รหัสแผน สอง ห้า สิบเอ็ด นะครับ ไปดูไอ้ตัวนี้ครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่กลางยืนสี่เหลี่ยมชิดติดกันครับตัวนี้เป็น long ball counter นะครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง เจ็ด ก็ไปที่ทัศโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปแอฟริกาแล้วก็ตามหา African Nation ครับ เลือกที่ทีมชาติมาลีรหัสแผน ห้า หนึ่ง เจ็ด กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับครับส่งตัวกลางรุกหนึ่งหน้า สาม นะครับเทคนิคตัวนี้เป็น long ball counter รหัสแผน ห้า หนึ่ง เจ็ด ทีมชาติมาลีนะครับ มาดู สี่ สาม หนึ่ง สอง อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งฝั่งขวาเป็น ซี เอฟ ฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำไอ้ตัวนี้จะเป็นเอาไว้แล้วก็ option game นะครับรหัสแผน สอง ห้า ห้า ไปที่ทัศโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาครับตามหานะครับ African Nation ครับ อ่าไม่ใช่ครับลีกอาร์เจนตินาครับแล้วก็เลือกที่ สโมสรที่ ห้า นะครับรหัสแผน สอง ห้า ห้า กด done ไป back กลับ โอเคก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับหลัง สี่ กลางรุก หนึ่ง หน้าคู่ฝั่งขวา ซี เอฟ ฝั่งซ้ายหน้าต่ำนะครับทีนี้เป็นเอาไว้รหัสแผน สอง ห้า ห้า จัดไปนะครับพี่น้องโอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ แผนกลางรุก AMF หนึ่ง ตัวแบบไม่ต้องแต่งแผนสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับฟังก์ชันไหนเพิ่มเติมซึ่งพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตใหม่นะครับถ้าแผนไหนปัญหาไม่เจอก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับพี่น้องซึ่งผมจัดให้แน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ